นิทานเรื่องเจ้าชายกับปริศนาชุดวิเศษ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าชายรูปงามองค์หนึ่งผู้มีนามว่าเจ้าชายปันพระองค์ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความเฉลียวฉลาดเป็นที่หนึ่งแต่กลับมีนิสัยชอบโอ้อวดและไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจนวันหนึ่งอาณาจักรของพระองค์ต้องเผชิญหน้ากับภัยแล้งอย่างแสนสาหัสประชาชนเดือดร้อนไปทั่วพระราชาจึงประกาศว่าผู้ใดที่สามารถหาทางช่วยให้ฝนตกได้ผู้นั้นจะได้รับตำแหน่งอัครมหาบดีและได้รับพระราชทานรางวัลอย่างงาม เจ้าชายปันที่มั่นใจในความสามารถของตนเองจึงอาสาออกตามหาหนทางแก้ไขพระองค์เดินทางไปทั่วสารทิศจนกระทั่งได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับชุดวิเศษของปราชญ์พันปีที่ว่ากันว่าเมื่อสวมใส่แล้วจะสามารถหยั่งรู้ฟ้าดินและควบคุมธรรมชาติได้เจ้าชายปันตาลุกวาวรีบรุดเดินทางไปยังสำนักของปราชญ์ทันที เมื่อมาถึงปราชญ์ผู้เฒ่าชราแต่ใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้มอย่างมีเลสไนต้อนรับเจ้าชายปราชญ์กล่าวว่าเจ้าชายผู้กล้าหาญท่านมาเพื่อชุดวิเศษกระนั้นหรือชุดนี้มีอยู่จริง แต่มีเงื่อนไขเดียวคือผู้ที่สวมใส่ได้จะต้องเป็นผู้ที่มีสติปัญญาหลักแหลมที่สุดในแผ่นดินเท่านั้น หากผู้ใดไม่ฉลาดพอ เมื่อสวมใส่แล้วชุดจะล่องหนไปทันที เจ้าชายปันได้ฟังก็ยิ่งฮึกเหิมทรงคิดว่านี่แหละคือโอกาสที่จะแสดงความเหนือชั้นของพระองค์จึงรีบตอบตกลงโดยไม่ลังเลปราชญ์นำผ้าคลุมบางเบาไร้สีสันมาให้เจ้าชายพร้อมกับกล่าวว่านี่แหละคือชุดวิเศษท่านลองสวมดูสิ เจ้าชายปันรับชุดมาสวม แต่เมื่อสวมแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นชุดนั้นดูเหมือนไม่ได้อยู่ที่ตัวพระองค์เลยแต่ด้วยความกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่ฉลาดพระองค์จึงแกล้งทำเป็นว่าเห็นชุดและชื่นชมปราชญ์ว่าโอโฉดนี้ช่างงดงามเหลือเกินแพรพันเนื้อดีสีสันสดใสเหลือคณาข้าเห็นแล้วก็ประจักษ์ในปัญญาของข้าเองจริงๆปราชญ์ยิ้มมุมปากก่อนจะกล่าวว่าดีแล้วเจ้าชายแสดงว่าท่านเป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริงเอาล่ะเมื่อท่านสวมชุดนี้แล้วลองใช้สติปัญญาของท่านคิดดูสิว่าเราจะขอฝนได้อย่างไร เจ้าชายปันแม้จะยังไม่เห็นชุดแต่ก็ยังคงเล่นตามน้ำพระองค์ครุ่นคิดอยู่นานแล้วก็เริ่มพูดจาอ้อมค้อมถึงตำราโบราณมากมายทฤษฎีลมฟาดที่ซับซ้อนพยายามแสดงออกถึงความรู้ที่ตนมีแต่กลับไม่มีสาระสำคัญใดๆที่จะนำไปสู่การขอฝนได้จริง ประชาชนที่มารวมตัวกันดูเหตุการณ์ต่างก็งุนงงบางคนก็กระซิบกระซาบกันว่าเอ๊ะทำไมข้าไม่เห็นชุดของเจ้าชายเลยหรือว่าข้าจะโง่กันนะแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆเพราะกลัวจะถูกตราหน้าว่าไม่ฉลาด ในที่สุดเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ข้างๆบิดาก็ชี้ไปที่เจ้าชายแล้วพูดด้วยเสียงใสซื่อว่าท่านพ่อครับเจ้าชายไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยนี่ครับ ทันทีที่เสียงของเด็กน้อยดังขึ้นผู้คนทั้งหลายก็เริ่มกระซิบกระซาบกันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆว่าใช่แล้วข้าก็ไม่เห็นชุดเลยนี่เจ้าชายถูกหลอกแล้วหรือนี่ เจ้าชายปันได้ยินดังนั้นใบหน้าก็เห่อแดงด้วยความอับอายพระองค์เพิ่งตระหนักว่าตนเองถูกปราชญ์หลอกให้ตายใจและด้วยความโอ้อวดจึงยอมสวมชุดล่องหนที่ไม่มีอยู่จริง ปราชญ์ผู้เฒ่ายิ้มอย่างใจดีแล้วกล่าวกับเจ้าชายว่าเจ้าชายผู้ทรงเกียรติบางครั้งปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การอวดอ้างหรือความรู้ที่ท่องจำได้แต่เป็นการยอมรับความจริงและรับฟังเสียงเล็กๆที่บริสุทธิ์รอบข้างต่างหาก จากวันนั้นเจ้าชายปันก็เปลี่ยนไปพระองค์เลิกโอ้อวดและเริ่มรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นมากขึ้นโดยเฉพาะคำพูดจากสามัญชนผู้บริสุทธิ์พระองค์ได้เรียนรู้ว่าปัญหาเรื่องฝนแล้งนั้นไม่ได้แก้ไขได้ด้วยเวทมนต์หรือชุดวิเศษแต่เป็นการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนในการบริหารจัดการน้ำและการดูแลรักษาป่าไม้และในที่สุดฝนก็กลับมาตกอีกครั้งด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชนไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ใดๆข้อคิดกับคนยุคปัจจุบัน อย่าหลงในเปลือกนอกเรื่องราวนี้เตือนใจเราว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นหรือสิ่งที่คนอื่นพยายามแสดงออกอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ดูสวยงามหรือฉลาดเกินจริงจนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเหมือนที่เจ้าชายไม่เชื่อสายตาตัวเองและไม่รับฟังผู้อื่นในตอนแรกการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายโดยเฉพาะจากคนธรรมดาหรือเด็กๆอาจนำไปสู่ความจริงและทางออกที่เราคาดไม่ถึง อย่าอวดดีและยอมรับความจริง การยอมรับว่าตนเองไม่รู้หรือผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และพัฒนาตนเองการโอ้อวดและพยายามปกปิดความจริงมีแต่จะนำไปสู่ความอับอายในภายหลัง ปัญญาที่แท้จริงคือการปฏิบัติการมีความรู้มากมายไม่ได้สำคัญเท่ากับการนำความรู้นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์และแก้ไขปัญหาได้จริงเหมือนที่เจ้าชายต้องลงมือทำและร่วมมือกับประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาฝนแล้งไม่ใช่เพียงแค่โอ้อวดว่าฉลาดเท่านั้น